สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงฟีฟ่าน่ารู้ ก็วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าลงทุนไป100 ล้าน EP นะครับกับกล่องเขียวมันจะคุ้มหรือว่าไม่คุ้มนะครับกล่องเขียวนี่มันกล่องเขียวปรับปรุงใหม่ซะด้วยนะเพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เองนะครับ ก็มาดูของข้างในดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการ์ด 200M นะครับการ์ด 50M นะครับแล้วมีการ์ดนักเตะ base 50บวก2ถึงบวก5 1 ชิ้น base 100บวก2ถึงบวก5อีก1ชิ้นน่าสนใจน่าสนใจครับ แล้วก็มีนักเตะ base 100 ตลาดซื้อขาย 1 ชิ้น นักเตะ base 200 ตลาดซื้อขายนี่คือแบบราคาแพงที่สุดในตลาดซื้อขายนี่เหรอครับโหน่าสนใจน่าสนใจครับ แล้วก็มีตั๋วจำลองลีกนะครับ แล้วก็มีแคปซูล แล้วก็มี ONEXP นะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับ Match Reward นะครับ จะมาทำไม
What?
โอเคเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะคุ้มหรือว่าไม่คุ้มครับ เปิดรัวๆทั้งหมด 270 ใบแล้วมาดูกันครับว่าจะได้อะไรบ้าง เอาละครับ เปิดหมดแล้วนะครับ 270 กล่องนะครับ ก็ไปดูกันดีกว่าครับว่าได้อะไรบ้าง ก็มาดูดีกว่าครับว่าจะได้เงิน 200M หรือเปล่านะครับ ฟึบฟึบไม่มีเลยนะ เงินได้แต่ EXP นะครับ ได้แต่พวกนี้นะครับ เราไปดูการ์ดกันดีกว่าครับ การ์ดได้มาประมาณ 40-50 ใบนะครับ ก็ดีสุดก็เป็น top 100บวก2ถึงบวก5นะครับ นอกนั้นก็เป็น base 200กับ base 100นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันคือการ์ดอะไรเหมือนกันนะเนี่ย เอาไปเปิดการ์ดกันเลยดีกว่าแล้วกันมา เริ่มที่ base 200 ก่อนครับ 24 ใบรัวๆเลย ฟึบ โอ้โห 80,000 โอ้โห 100,000 อ๋อ มันมีแต่การ์ด มันมีแต่ปี 2015 นะเนี่ย อือหือ แสงมันคงไม่มาเนี่ย 100,000 เนี่ย แทสเตเกน โอ้ แย่แล้ว ลงทุนไป100 ล้านนะครับ ดูว่ามันจะได้กลับมาประมาณเท่าไหร่นะครับ อือหือ โอ้โห หลักหมื่นหลักแสน แสงยังไม่มาเลยนะครับ มีแววว่าเจ๊งแน่นอน ไดเออร์ อือหือ เทอรี่ อเล็กซานโดร ตอเรส มาร์กอส อลอนโซ โอ้ ลาเมล่า เฮ้ย มันถูกขนาดนี้ <laughs> เซ็ง มาครับ 21 ใบครับ เบส 100 นะครับ เบส 100 มันก็ต้องดีกว่า เบส 200 แล้วกัน มา กาบี้ โอ้โห ไม่ค่อยจะต่าง เมฟฟิสเตปายก็มา โอ้ 400,000 มานะครับ โอ้ วิลเลียนซ้ำด้วย โอ้โห แสงไม่มีจริงแฮะ โอ้โห ชิรู บุสเกตมีแต่ปี 2015 นะครับเนี่ย มาตุยดี้ โทมัส มุลเลอร์ เฮ้ย เดมเบเล่ โอ้ เอ้า เต็มอีก ต่อครับ เหลือแค่ 6 ใบนะครับ มา กรานิตชาก้า โอ้โห อยู่โบกูตัว เดมเบเล่ โอ้ แสงไม่มีสักตัว โอ้ แย่ แย่มาก เอาละครับ 2 ใบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะ 2 ใบสุดท้ายจริงๆ ไม่ต้องนับ นักเตะก็รู้แล้วครับว่าเจ๊งแน่นอน ถ้าเกิด 2 ใบนี้มันไม่ถึงสัก 50 ล้านนะ ไม่น่าจะถึงอยู่แล้วนะครับ 2 ใบรัวๆเลยครับ ฟึบ เวลูคี เอ้
Okay.
ย หลุยส์ ซัวเรส ก็ ไม่คุ้มอยู่ดีแหละครับ ก็โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ ก็สรุปเลยดีกว่านะ ผมว่านะ ถ้าเกิดหวังเปิดเพื่อหวังว่าแบบจะคุ้มนี่มันคงยากนะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดแล้วหวังเพื่อเอาจำลองลีกอย่างนี้ เปิดเพื่อหวังเอา XP อย่างนี้นะครับ ผมก็ว่ามันโอเคอยู่นะครับ ถ้าเกิดอย่างนั้นจะดีกว่า อย่าไปหวังคุ้มเลยแล้วกัน <laughs> 100 ล้านกลับมาไม่ถึง 50 ล้านมั้งเนี่ย โอเคครับ ก็ไปเข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลยดีกว่าครับ กับช่วงถามได้ตอบได้ มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกเลยครับ ก็เป็นของ อีอีกูบรา55 นะครับ ก็คอมเมนต์มาว่า รหัสผมโดนเกรียนนะครับ ผมว่าจะปั้นใหม่ พี่มีวิธีแนะนำไหมครับ ขอแบบใช้เวลาไม่นานเงินเยอะๆอะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วเงินเยอะๆนะ ก็แนะนำให้เติมเลยครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ก็เกิดอยากเก็บตังค์โดยไม่ต้องเติมนะครับ ก็ผมแนะนำว่า ก็ทำทุกกิจกรรมของมันนะครับ ทำทุกกิจกรรมเอาของฟรีทุกอย่างนะครับ แล้วก็เปิดการ์ดนี่ก็อย่าไปตีบวกครับ แล้วก็ขายอย่างเดียวครับ อย่าตีบวกเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวก็รวยครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของปิยพงษ์เกพัฒน์นะครับ คอมเมนต์มาว่า พี่ทายถูกเลยครับ ตั้งแต่กองหลังถึงกองหน้า ตั้งแต่ตัวสำรองจนถึงตัวเสริม นักเตะผมมีความเร็วทั้งนั้น อ๋อ คนนี้ก็คอมเมนต์ที่ผ่านมานะครับ จากคลิปที่ผ่านมา ก็เล่นสไตล์เร็วนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แปลว่า แปลว่าเป็นสายชิ่งนะเนี่ย ชอบชิ่งหรือเปล่าเราเนี่ย คอมเมนต์ต่อไปเป็นของ nrk_frame นะครับ คอมเมนต์มาว่า รูนี่ 10U บวก5กับรูนี่ XI พี่ว่าตัวไหนดีครับ ถ้าให้ผมเลือกนะ ผมว่าน่าจะเป็น XI แล้วกัน XI มันน่าจะแบบครบเครื่องกว่านะ เพราะว่ามันพลังแฝงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่อาจจะพอๆกันหรือว่าไม่อาจจะต่ำกว่านะครับ แต่ก็พลังแฝงมันก็ช่วยได้เยอะอยู่นะครับ คอมเมนต์ต่อไปของพิชยุทธนะครับ คอมเมนต์มาว่าพี่รับรีวิวไหมครับ จะส่งทางไหน รีวิวนี่คือรีวิวอะไรเอ่ย ก็ถ้าเกิดเป็นรีวิวนักเตะอะไรพวกนี้ผมว่า ผมไม่ถนัดไปทางนั้นนะครับ เพราะว่ามีคนเก่งๆรีวิวเยอะแยะไปหมดนะครับใน YouTube นะครับ ก็ เลือกดูช่องอื่นดีกว่า เพราะว่าผมว่าผมรีวิวไม่ถนัดนะครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของโตโรเจอร์นะครับ คอมเมนต์มาว่าพี่กองกลางตัวรับตัวไหนดีพี่ ก็ให้แนะนำนี่ผมว่าปีธรรมดาให้เป็นปาติกเวียร่าเลยละกันครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของ Boss Bandit Gamer นะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าเฮียครับผมอยากได้กองหลังกับกองหน้าครับ แนะนำหน่อยครับ งบ 450M กองหลังกับกองหน้าภายในงบ 450M ใช่ไหมครับ งั้นกองหน้าผมแนะนำเป็นสลาตัน EC เลยครับ สลาตัน EC นะครับ แล้วก็กองหลังเอาเป็น รามอส 10U แล้วกัน ไม่น่าจะเกิน 450M นะครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของ PP ออนไลน์นะครับ คอมเมนต์มาว่าเฮียทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมติดตามเฮียทั้ง2ช่องทางเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียหน้า อ๋อ ติดตาม2ช่องทางนี่คือช่องทาง YouTube กับ Facebook หรือเปล่าครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นี้ก็ยิ่งปลาบปลื้มเลยนะครับ ก็ช่วยดูกันต่อไปนะกันนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน คอมเมนต์ต่อไปของ HARD นะครับ คอมเมนต์มาว่าทำ Full XI ดีเปล่าครับเฮีย ดีครับ XI มันก็ต้องดีอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าเกิดทำ full นี่จะได้ stat บวก2เพิ่มทั้งทีมนะ รู้สึกถ้าเป็น XI นะครับ ก็ทำไปเลยครับถ้าเกิดเงินถึงนะครับ คอมเมนต์ต่อไปของ Nemesis ORZ นะครับ คอมเมนต์มาว่า พี่ครับ พาวูเชนโก้ B08 แดงบวก5ดีไหมครับ บวก5นี่ยังโหดเลยนะครับ ผมเจอ ตอนนั้นผมเคยเจอนะ บวก2บวก3นี่ก็ถือว่าโหดแล้วนะครับ เร็ว มันแบบหาช่องดีชิบหายเลยนะครับ เร็วมากด้วย ถือว่าโหดเลยตัวนี้ แนะนำ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชัยยศฉิมเพชรนะ คอมเมนต์มาว่า พี่เป็นเด็กหงส์เหรอครับ ก็ใช่แล้วครับ เลือดในตัวพี่นี่มีแต่ความเป็นหงส์ทั้งนั้นนะครับ ก็เวอร์ไป คอมเมนต์ต่อไปเป็นของคุณอึ้มนะครับ คอมเมนต์มาว่าพี่นิสเตอร์รอย 06U สลาตัน EC อันไหนดีครับ ผมแนะนำเป็นสลาตัน EC ดีกว่าครับ ตรงนี้นี่ผมแบบ เจ็บแค้นมันมากเลยนะ ว่าผมแบบ เล่น ranking เล่นอะไรพวกนี้นะครับ เจอสลาตัน EC ทีไรนะ เจอมันแบบยิงได้เกือบตลอดเลยนะครับ หรือว่าเพราะผมกากก็ไม่รู้นะ แต่มันรู้สึกว่ามันแบบเร็วคม แข็งนะครับ โอ้โหสุดยอด คอมเมนต์ต่อไปของปัญญารัสุบัณฑิตนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าพี่ครับผมอยากได้กองหน้าคมๆงบ 300M ตัวไหนดีครับ นี่เลยครับสลาตัน EC นะครับ ตัวนี้นี่ภูมิใจเสนอมากเลยครับสลาตัน EC นะครับ คอมเมนต์ต่อไปมาของ Gaming Thailand นะครับ คอมเมนต์มาว่าพี่ใช้โปรแกรมอะไรอัดคลิปอะเมน2อ๋อ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นโปรแกรม Bandicam นะครับ ก็โปรแกรมฟรีนั่นแหละครับ ก็ไปลอง search หาใน Google ได้ครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นของ Big 4 ซ่า12นะคอมเมนต์มาว่าพี่ครับพี่เคยตีบวกตัวไหนแพงที่สุด ที่เคยตีแพงที่สุดนะครับ เป็น Ramos 10U นะครับ ขึ้นบวก6นะพันกว่า M นี่แหละครับ เป็น ID ของน้องคนหนึ่งเขาส่งมาให้ตีนะครับ1,100 1,300จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ติดนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ คอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เป็นของปฏิพัฒน์ไฮทุกนะครับ คอมเมนต์มาว่า เวลาเฮียบวกแต่กับการ์ดเปิดได้กากเล่นอาซาคีเรสเลย555บวก มันเป็นทุกคนอยู่แล้วแหละครับ เห็นคนอื่นตีแตกนะครับ เห็นหรือว่าเห็นคนอื่นเปิดการ์ดแล้วเจ๊งอย่างนี้นะครับ จะรู้สึกสะใจมากเลยครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เวลาไปดูคลิปของช่องอื่นนะครับ เห็นคนอื่นตีบวกติดนี่ผมอิจฉานะครับ รู้สึกแบบอิจฉาอย่างเงี้ย ก็เลยถ้าเกิดเขาตีแตกนี่รู้สึกแบบสะใจเล็กๆนะครับแบบดีใจหน่อยๆอะไรครับ เป็นอย่างนี้แหละครับ เอาละครับก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับในคลิปนี้นะครับ แล้วคลิปหน้าผมก็จะสุ่มมาตอบอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย